เรามาดูที่ผมเตรียมมาเรื่องแรกคืออันนี้คือผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ก่อนกับ เกมเกาหลีนะครับ 1-1 แต่ว่าจะให้ดูตรงนี้ mark เอาไว้ก่อนจะได้จดจำกันไปนะฮะเกาหลีเนี่ยเปอร์เซ็นต์การครองบอลคือ 79% นะครับ ไทย 21 ซึ่งมันไม่แปลกเพราะว่าไทยเล่นเกมรับทั้งเกมนะครับมีแค่ช่วง 15 นาทีแรกแล้วก็ช่วงที่ก่อนจะตีเสมอได้แป๊บเดียวประมาณสักถ้ารวมๆกันไทยเล่นเกมบุกไม่น่าจะเกิน 20 นาทีที่เหลือรับหมดนะครับ แล้วก็การตบบอลไม่ต้องไปดูเฮี้ยเยอะแยะนะครับเกาหลียิง 25 ที เกาหลียิง 25 ทีเข้ากรอบ 8ไอ้เฮี้ยนี่แม่งถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นี่คือ8 3 24 30% ที่เข้ากรอบไอสัตว์หัวควยมาก ถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะส่วนไทยเนี่ยยิง 6 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้ง คือ 40% 35% 35% เท่ากับว่าเปอร์เซ็นต์เข้ากรอบไทยเยอะกว่า ทำไมวันเดี๋ยวมันจะมีเหตุผลว่าทำไมวันก่อนผมถึงพูด เรื่อง สถิติตัวเลขขึ้นมาผมไม่ใช่หมอดูที่มาดูตัวเลขนะครับแต่ผมพูดจากสถิติฟุตบอลอย่างที่บอกไปมันมีสถิติมีองค์ประกอบมาเป็นส่วนขององค์ประกอบคุณจะอยู่ที่ไหนมาดามแป้งยังพูด 2.25 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีตัวเลขมาเป็นองค์ประกอบทั้งนั้นแต่เพียงแค่ตัวเลขมันจะสื่อไปทางไหนแค่นั้นเองถ้ามองจากภาพนี้ก่อน เกาหลีจบไม่คมถูกป่ะครองบอลได้เยอะกว่าส่งบอลได้เยอะกว่ากดดันได้เยอะกว่ายิงได้เยอะกว่า แต่เข้ากรอบก็เยอะกว่าแต่จบไม่คมปฎิวัติ คำไหมเซฟเยอะเมื่อวานนี้นะครับเซฟ8ทีคือ โคตรดีนะครับบอกเลยว่าสมควร Man of the Match มากๆแต่ว่าก็เสือกไปให้ซอนเฮิงมิน <laughs> ไม่รู้ไอ้เหี้ยไอสัตว์ใครเป็นคนเลือก Man of the Match ไอ้ควายเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งประตูเซฟจนมือหักแม่งให้กองหน้าเขาเฉยไอสัตว์ใดๆก็ตามเอาจำสถิตินี้ไว้ว่าเกาหลีเหนือกว่าเราทุกอย่างยกเว้นผลการแข่งขัน ทีนี้เรามาดู in detail รายละเอียดโอ้ in detail รายละเอียดนะฮะ รายละเอียดเกมของไทยกับเกาหลีเนี่ย สิ่งที่เราเห็นแล้วผมจะชี้ให้ดูชัดๆเลยคือการ pressing ของอิชิเขาทำเหมือนในเกมเจอกับญี่ปุ่นคือเอาแค่15นาทีแรก ดู shape นะ10ตัวเราเห็นเลย ยืนหลัง4มีตัวหน้ากองหลัง1มี หน้าเป้าตัวหนึ่งมีริมเส้น3 2ตัวแล้วก็มีตัวคอยไล่อยู่1ตัวคือชนาธิปคอยเป็นหน้าต่ำที่คอยไล่แล้วก็มีพีรดลที่คอยเป็น box to box ให้ นี่คือ shape ที่อิชิอิใช้ตั้งแต่นาทีแรกเกาหลีใต้เลยก็คือให้ back four ยืนปักหลัก back four มีฝั่งแค่มีแค่นิโก้ที่เติมอยู่คนเดียวธีราทรไม่เติมแล้วไม่ invert ด้วย นิโก้จะเป็นฝั่งเดียวที่เติมคืออิชิอาจจะเน้นกำชับนักเตะไทยว่าในช่วงที่ you ยังมีแรงอยู่ you บดไปเลย 15-20 นาที you บดไปเลยแต่ว่าไม่ใช่ไปทั้งทีม4ตัวบน5ตัวบนจำเป็นจะต้องเล่น shape นี้ก็คือ เคลื่อนที่เข้าใส่ผู้เล่นเกาหลีให้เร็วที่สุดซึ่งเราจะเห็นทั้งสุภชัยใจเด็ด ชนาธิปสงกสินแล้วก็ สุภโชค ในฝั่งซ้ายเพราะว่าขึ้นฝั่งซ้ายเยอะ 3-4 ตัวเนี้ยคือตัวที่ขยับเข้าไปหาผู้เล่น เกาหลีเยอะแล้วก็ เข้าได้เร็วผมให้ดูอีกภาพหนึ่งอันนี้คือภาพที่ ไปแย่ง ชนาธิปไปเข้าไปบีบเห็นไหม ถ้ามองภาพนี้จะเห็นเลยว่าอิชิเขาให้นักเตะไทย pressing แบบตัวต่อตัวเลยคือไอตัวนี้ได้บอลปุ๊บเนี่ยไอตัวยืนริมเส้นนะได้บอลปุ๊บเนี่ย พอจะออกบอลน่ะมันไม่มีมุมให้ออกแล้วมึงต้องออกไปมุมไกลนู่นเนี่ยมึงถึงจะแก้ press ได้ เนี่ยอันนี้เราไม่เคยเห็น ในยุคก่อนและตอนเอเชียนคัพด้วยเอเชียนคัพก็ไม่ได้ทำแบบนี้ อันนี้คือมามุกที่อย่าว่าแต่เกาหลีไม่ทันตั้งตัวเลย เราคนดูก็ไม่ทันตั้งตัวพี่โยหรือเจวอภาคก็ไม่ทันตั้งตัวว่าไทยจะ pressing ใส่เกาหลีแบบแดนบนเลย และเนี่ยตัวที่เข้ามา press คือเช็ค เจอาร์มแล้วก็นิวนะครับซึ่งมันเป็นบทบาททั้ง4คนในเกมวันนี้ที่อิชิมอบหมายให้คือ pressing เราจะเห็นว่าทุกๆครั้งที่เกาหลีใต้ได้บอลไทยจะมีอยู่ในเฟรมเนี่ยถ้าเอาแค่โซนที่อยู่ใกล้บอลประมาณ10เมตรเนี่ยจะมีตัวไทยอยู่ใกล้เคียงกันหรือมากกว่า ซึ่งอันเนี้ยมากกว่าแล้วตอนนี้เรามากกว่าแล้วซึ่งอันเนี้ยอิชิซ้อมมาแล้ว ว่าจะ press ยังไงให้ตัวได้เปรียบนะครับที่สังเกตอีกเรื่องหนึ่งคือ15ทีแรกบอลเราเร็วมากบอลแบบทีเดียวถึงเลยทีเดียวถึงตัวเลย นั่นเป็นเหตุผลทำไมเช็ค เจ อาร์มนิวถึงต้องเล่นด้วยกันเพราะว่า4คนนี้ออกบอลเร็วได้ดีมีแค่อาร์มที่อาจจะออกบอลช้านิดนึงแต่ว่าอาร์มเนี่ยจะเป็นคนที่คอย ประกบแล้วก็คอยเล่นกับคู่เซนเตอร์ซึ่งเกมกับเกาหลีเนี่ยสุภชัยใจเด็ดงัดกับเซนเตอร์เกาหลีได้ดีในหลายๆครั้งเขาอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อื่นๆแต่ว่างัดกับคู่เซนเตอร์ทำให้เซนเตอร์ของเกาหลีเองก็ไม่กล้าที่จะปล่อยเขายืนโง่ๆยืนโล่งๆไม่กล้าปล่อยโง่ๆให้เขายืนโล่งๆซึ่งมันก็เลยทำให้ตอนที่ศุภณัฐลงมามีโอกาสแต่เดี๋ยวเราจะว่ากันไปทีละ step นะครับนี่คือช่วงต้นเกมที่ไทยทำอยู่ประมาณสัก15ทีหลังจากนั้นเนี่ย ไม่เห็นหน้าประตูเกาหลีอีกเลย <laughs> คือเห็นก็คือบอลกิ้งออกหลังไงเหี้ยแค่นั้น ที่เหลือคือเจอแม่งมาทุกแบบทุกรูปแบบยิงไกลยิงใกล้ต่อบอลแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเสียประตูแต่ว่าจะให้ดู shape เกมรับช่วงต้นเกมเรา press เข้าไปใช่ไหม press ขึ้นไปสูงใช่ไหมมันจะเห็นว่ามีตัว press อยู่4คนแน่ๆเตอร์ไม่ press เตอร์ถ้าเท่ไม่มาอยู่ใกล้ๆฝั่งเท่เท่จะไม่เข้ามา press ด้วยจะมี press กันอยู่แค่4คนเท่ากับว่าคนที่ทำงานหนักจริงๆก็คือเจนิวแล้วก็อาร์ม3คนจะล้อไปตามริมเส้นถ้าสมมุติว่า3คนเนี้ย บอลไปทางขวาเนี่ยบอลไปทางขวาเท่จะเป็นคน press และอีก3คนจะเข้าไปช่วย ถ้าสมมติบอลมาทางซ้ายเช็คจะเป็นคน press และอีก3คนจะดึงตัวเองเข้ามานะครับมาช่วยเหมือนกันซึ่งนี่คือ3คนที่ผมว่าเขาทำตามที่อิชิอิบอกได้ดีนะครับส่วน shape เกมรับเนี่ยไม่ต้องคิดมากเลยครับพอจะรับเนี่ยไม่เล่นไม่ให้อาร์มยืนคนเดียวแล้วเจขึ้นมาเป็นตัวรับตัวสุดท้ายด้วยนะครับก็คือเท่ากับว่าเจจะมาเป็นคนวิ่งไล่ให้ด้วยอาร์มวิ่งไล่ด้วยและอีก4คนก็ยืนแพ็คในโซนเราจะมีแพ็คเป็น2ชั้นมันเลยทำให้กว่าเกาหลีจะเจาะ shape เกมรับของเราได้เนี่ยมันต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของ ซอนทึงมินเยอะมากๆเมื่อวานเนี้ย สิ่งที่เรา เห็นเลยคือซอนทึงมินแบกอยู่คนเดียวในเกมรุกเกาหลีใต้แม่งไม่มีไอเดียในการเจาะเลยก็ได้แต่เคาะบอลไปเคาะบอลมา ไทยก็ยังเล่น shape เดิมมึงอยากเคาะกูโลตามมึงอยากเคาะกูโลตามกูขยับตามกูไม่ต้องไปไล่ก็ได้มึงอยากเคาะกินแดนมึงเคาะไปเลยเพราะว่าสุดท้ายหน้าเป้าของมึงสึกมีซอนเฮงมินคนเดียวเอามีไอตัวเบอร์16อีกตัวไอเหี้ยนั่นก็มั่วไอสัตว์ไอตัวมั่วเลยไอเหี้ยนี่ ไอเบอร์16เนี่ย มีจังหวะที่โดนยิงไกลปฏิวัติปัดออกมาแล้วไอ้เหี้ยนี่ซ้ำไม่โดนนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือถือว่าเกาหลีไม่คมด้วย ในเมื่อไทยยังมีสติสตังกับเกมรับอยู่เกาหลีพยายามเจาะแต่เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกที่เสีย เกาหลีเนี่ยขึ้นมาจากทางริมเส้นนะครับแล้วเราจะเห็นว่า ตรงนี้น่าจะเป็นนิโก้ เนี่ยเข้าไป cover แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะอาจจะให้เห็นภาพชัดๆนิโก้เนี่ยเข้าไป cover แล้ว ไอตัวที่เป็นคนเปิดให้ซอนทึงมินคือวิ่งมาเนี่ย วิ่งหนีตัวประกบมาคือตัวประกบคือเจริญศักดิ์ นี่คือจุดที่พลาดผมจะบอกให้ว่า เกมเมื่อวานเนี้ยฝั่งซ้ายดีมากอุ้มกับเช็คเพราะว่าเคยเล่นด้วยกันที่บุรีรัมย์อยู่แล้ว รู้วิธีการให้บอลไปไม่เสีย จะเห็นหลายๆครั้งฝั่งขวาเนี่ยนิโก้เติมไปเจริญศักดิ์วน นิโก้เติมไปเจริญศักดิ์ให้น้ำหนักขาดเฮ้ยไม่ได้บอกเจริญศักดิ์ไม่ดี ใจเย็นๆเดี๋ยวทัวร์จะลงไอสัตว์พูดแป๊บหนึ่ง ขอพูดวิธีการก่อน คือผมคิดว่าสองคนนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเลยยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นคนเปิดบอลครอสเข้าไปเพราะว่าเจริญศักดิ์ก็เป็นตัวเปิดเจริญศักดิ์ในทีมเมืองทองก็เป็นตัวเปิดนิโคลัสในทีมชาติเขาก็เป็นตัวเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ย สองคนนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันหมายถึงว่าลงเล่นในรูปแบบที่จะต้อง ขึ้นเกมทั้งคู่แต่ถ้าเล่นเกมรับทั้งคู่เล่นได้เลยนั่นมันเป็นเหตุผลที่เจริญศักดิ์ ได้ออกสตาร์ทก่อนแบงค์นะส่วนหนึ่งแบงค์ไม่ฟิตด้วยเพราะว่าเพิ่งมาไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนด้วยก็จำเป็นต้องเป็นตัวสำรองก่อนแบงค์กับเอเลียสน่าจะลงเล่นในเกมที่2อะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยสิ่งที่เจริญศักดิ์มี และเป็นเรื่องดีคือเขาเล่นเกมรับแต่แค่จังหวะเนี้ยเขามาไม่ทันไอตัวที่วิ่งมาเปิดเพราะว่าไอตัวนี้ขยับก่อนนิโก้วิ่งฉีกไปแล้วนะครับพอขยับปุ๊บไอตัวนี้ speed มาเลยหนีมาเลยนะครับก็ เสร็จเลยนะครับโดนลูก 1-0 นะครับเพราะไอ้เหี้ยนี่เลี้ยงมาตัดมาผ่านมาเปิดซึ่งไอ้ตัวที่ตามมาสุดจนถึงสุดเนี่ย ก็คือเจริญศักดิ์แล้วแหละแต่เพียงแค่มาไม่ทันแล้วเพราะว่าออกตัวช้ากว่านะครับสุดท้ายก็ ซอนฮึงมินก็รับไปเพราะว่า ลูกนี้คือสุพรรณเองพรรษาเองก็ต้องไประวังตัวที่จะเปิดแล้วแหละต้องไประวังแล้วก็ทำให้ซอนฮึงมินยืนโล่งๆแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับก็เป็น 1-0 ที่เป็นช่วงเวลาที่ดีของเกาหลีด้วยซ้ำเพราะว่าก่อนจบครึ่งแรกแป๊บเดียวนะครับประมาณนาที42มั้ง42 43นี่แหละแป๊บเดียวนะครับ40นาทีแรกไทยเล่นได้ดีแล้วแต่เพียงแค่เจอเกมบุกที่มัน เขาเรียกว่าเยอะไปหน่อย ถ้าเกาหลียังทำแบบเนี้ยแบบเดิมคือมีตัวเปิดให้ซอนได้ยิงเนี่ยผมว่าไทยจะแพ้แต่เผอิญว่าเมื่อวานเกาหลีแม่งเหมือนแบบเหมือนมึนน่ะไอ้เหี้ยแม่งคิดอะไรไม่ออกกูส่งให้พี่ซอนก่อนไอ้เหี้ยคิดอะไรไม่ออกกูส่งให้ออปป้าก่อนไอ้สัตว์มันก็เลยกลายว่า กองหลังเซนเตอร์ไทยก็ลุมกินโต๊ะซอนฮึงมินอยู่งั้นน่ะมันอาจจะมีจังหวะที่ซอนฮึงมินไถไปจนเกือบได้ยิงจนมีจังหวะล็อกมีจังหวะอะไรแต่ว่ามึง จะผ่าน1 2 3เนี่ยไอ้เหี้ยคนกองหลังไทยไม่ใช่กลวยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยพรรษา สุพรรณอะไรเงี้ยหรือธีราทรไม่ใช่กลวยเหี้ยมันยังมีตีนไอ้สัตว์มันสกัดได้ครึ่งแรกจบด้วย 1-0 สิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือใบเหลืองของสุพรรณทองสงผมตอนแรกนะในใจผมคิดว่า แม่งเอ้ยเขาจะอยู่ จนจบเกมเมื่อวะไอ้เหี้ยเพราะว่าเจอเกมหนักๆของเกาหลีอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมีสมาธิจะครองบอลแล้วก็จะเล่นจนครบ90นาทีได้หรือเปล่าเพราะว่า เราสังเกตว่าสุพรรณเองจะเป็นคนที่โฉงชางก็เลยรู้สึกว่าคิดว่าไม่น่าจะรอดด้วยซ้ำแต่ว่าสิ่งที่ต้องชมก็คืออิชิน่าจะไปติวมาในช่วงครึ่งหลังจริงๆว่าเฮ้ยพยายามมีสมาธิคือนักผมไม่เคยเห็นนักบอลไทยมีสมาธิขนาดนี้มาก่อนในตลอด90นาทีด้วยซ้ำครึ่งหลังเนี่ยก็ยังหนังม้วนเดิมครับเกาหลีออกสตาร์ทมาก็บุกใส่อยู่พักหนึ่งเพราะว่าต้องการประตูที่2นะครับต้องการยิงเพิ่มยิงเพิ่มแล้วก็มีจังหวะที่ ล้ำหน้าด้วยที่ยิงเข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากให้ดูลูกตีเสมอคือ เราทุกคนคงเห็นเกมอยู่แล้วนะเกาหลีถ้าบุกแล้วยังยิงประตูที่2ไม่ได้ไทยก็ยังมีโอกาสซึ่ง พักครึ่งอ่ะผมเดาว่าอิชิน่าจะพูดประมาณนี้ว่าเฮ้ยอันเนี้ย มันแค่ครึ่งแรกเองถ้าเขายังยิงเราไม่ได้อ่ะ เรายังมีโอกาสอยู่ยังมีโอกาสที่จะยิงหรือว่ายังมีโอกาสที่จะสร้างสรรค์เพราะว่าครึ่งแรกเราก็ยิงตรงกรอบแล้วทีนึงไงถูกป่ะต่อมาพอพักครึ่งเสร็จเนี่ย สิ่งที่ ต้องเพิ่มเติมก็คือผมเคยพูดไปแล้วว่าไทยชอบเสียสมาธิในเกมสำคัญ อย่างเช่นอุซเบย์ไทยชอบเสียสมาธิ นะครับมันก็เลยทำให้เรามักจะเสียประตูจาก อะไรแบบเนี้ยจากการเสียสมาธิเล็กๆน้อยๆซึ่งทีมระดับแบบนี้เขาไม่ปล่อยให้พลาดเหมือนกับลูกแรกที่เราเสียคือเราเสียสมาธิในการ cover แป๊บเดียว เจริญศักดิ์ดีมาตลอดนะจนคือดีในเกมรับนะต้องบอกงี้ก่อนเจริญศักดิ์ดีในเกมรับมาตลอดลงมาช่วยนิโก้ตลอดแต่เกมรุกเขาจะตันกับนิโก้2คนอะ มันเลยทำให้ ฝั่งขวาก็คือตายเลยฝั่งขวาคือตายมีจังหวะเปิดนิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะครับฝั่งซ้ายจะโดดเด่นมากกว่า ทีนี้ พอ ครึ่งหลังเนี่ย เขาก็ยังให้เจริญศักดิ์เล่นเกมรับอยู่จนต้องเปลี่ยนตัวออกเพราะว่ามันไม่ได้ เกมลุกฝั่งขวามันไม่ได้ก็เปลี่ยนเอาศุภณัฐลงมาซึ่งเขาก็เตรียมมาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยอยากให้ดู ในหลายๆจังหวะแต่ว่าให้ดูในจังหวะได้ประตูก่อน จังหวะได้ประตูเนี่ยมันมาจากคลาสของผู้เล่นต่างแดนที่ผม mark ไว้ในตอนแรกก็คือ ที่ผมอยากจะบอกคือ ช่วงที่ pressing ช่วงแรกคือ J New Arm แล้วก็เช็ค ครึ่งหลังเปลี่ยนมาเป็น J เช็ค Arm แบงค์ New เพิ่มเป็น5คน เพิ่มตัวขยับเพิ่มเป็น5คน ถ้าคุณสังเกตตรงนี้ อันนี้มันมาจากบอลทุ่มมั้งธีราทรทุ่มมาให้สุภโชค สุภโชคไปที่ศุภณัฐ สุภโชคไปที่ศุภณัฐต่อนะ และศุภณัฐดีดมาให้นิโคลัส และมาจบที่ ศุภณัฐสิ่งที่อยากจะบอกคือนี่คือคลาสของผู้เล่นที่อยู่ต่างประเทศ ถ้ามึงอยากเก่ง ถ้ามึงอยากสู้เกาหลีได้มึงต้องมีอีก5ตัว เฮีย4จังหวะนี้เช็คให้แบงค์แบงค์ดีดต่อจังหวะเดียวนิโก้วิ่งมาจับทีนึงยิงเลย นี่คือคลาสของ นักฟุตบอลต่างประเทศ ตัวไทย ในไทย ที่เล่นในไทยไม่มีคลาสนี้ไม่มีความเล่นเร็วแบบนี้มันจะต้องมีเจ็บเก็บบอลตะกุกตะกักมันจะต้องมีจังหวะให้แล้วเสียแล้วล้นแล้วลนแต่พอมึงเห็นตัวที่แม่งเล่นอยู่เมืองนอก ไอ้เหี้ยลูกที่เช็คให้แบงค์คือแม่งโคตรได้เปรียบ ไม่ใช่ได้เปรียบลูกที่เช็คให้แบงค์คือทำได้ดีที่สุดอย่างนั้นคือดีดกลับมาที่ว่างและมีตัวมาเติมซึ่งตัวมาเติมคือแบ็คไม่ใช่ปีกด้วยซ้ำเพราะว่าปีกก็คือไอ้แบงค์ที่หุบเข้าไปแล้วไอ้อาร์มหยุดเฟรมไปแล้วไอ้อาร์มไป เรียกตัวประกบให้ทางนู้นแล้วนี่คือคลาสของผู้เล่น ไทยที่ไปเล่นเมืองนอก ลูกนี้มาจากคลาสของการเล่นต่างประเทศครับคลาสของผู้เล่นต่างประเทศแม่งดีกว่า คุณดูเจคุณดูเจเนี่ยอยู่ในประเทศแล้วแต่เจเคยเล่นต่างประเทศ7ปีนะ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะแล้ววันนี้เจก็ทำได้ดีมากๆด้วยเกมกับเกาหลีใต้เนี่ย ถ้าเป็นเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่อยากด่าโค้ชคนเก่าแล้วพอเป็นเกมกับจีนน่ะวิธีการเล่นของเจคือเจจะเก็บบอลไว้ที่ตัวแล้วค่อยออกบอลถูกป่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเสี่ยงโดนเตะแล้วก็เจ็บแล้วก็เจ็บจริงๆแต่พอเป็น เกมกับเกาหลีเจไม่ได้เก็บบอลไว้กับตัวเลยเจมีหน้าที่แค่เชื่อมไม่เลี้ยงด้วยเจแค่แบบจังหวะเดียวมึงไปเลยมึงไม่ต้องมาไล่กูมึงต้องมาเตะกูด้วยมีแค่จังหวะพลิก 2-3 ทีที่พยายามครองบอลเพื่อให้ได้เปรียบแค่นั้นเองมีอยู่ 2-3 ทีที่โดนเกาหลีดึงเกาหลีเตะอยู่แค่นั้นน่ะซึ่งมันไม่ได้เข้ามาเสียบแบบอักเปิดปุ่มเข้ามาที่มันเบียดมันกระแทกมันแซะ อย่างนั้นไม่เจ็บแต่ถ้ามึงเล่นแบบเดิมอ่ะเล่นแบบล่อตีนแบบไอตอนที่เล่นกับจีนอ่ะ มึงยังไงมึงก็เจ็บไอ้สัตว์ นี่คือเหตุนี่คือคลาสของชนาธิปนะผมจะบอกให้ว่าเขาตั้งใจมาแล้วก็เขาก็เล่นแบบทุ่มเทมากๆจริงๆในเกมนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนคือเกาหลีเล่นช้ากว่าเดิมในครึ่งหลัง ไม่รู้เป็นเพราะกลัวไทยเข้าไป pressing หรือว่ากดดันหรือโดนไทยยิงหรือเปล่าแต่เกาหลีก็เหมือน ตื้อไปจาก shape เกมรับที่ก็กูยังหนึ่งลูกเดียวดูคุ้ยโหมก็ได้ แล้วเมื่อวานผมคุยกับคนที่ขอบสนามก็คุยกันในงานแหละว่าไอ้ทีมที่เล่นเกมบุกอ่ะ บอลมันเคลื่อน ตัวมันไม่ค่อยเหนื่อยหรอกมันจะไปเหนื่อยในพื้นที่สุดท้ายที่จะต้องหาไอเดียทำ ส่วนทีมที่เล่นเกมรับเนี่ยมันต้องโล้ไปเรื่อยๆขยับตามโล้ตามปิดช่องไล่บี้ไล่หวดไล่กดดันเช็คต้องลงมาเล่นเกมรับแบงค์ต้องลงมาเล่นเกมรับ แบงค์ต้องเล่นแบ็คตัวที่3ตัวที่4อะไรเงี้ยเจต้องลงมาล้วงบอลอาร์มต้องลงมาเชื่อมเกมอะไรเงี้ยมันจะเหนื่อยมากกว่าแต่ว่า ในการไล่บอลของอิชิเขาไม่ได้แบบทำไมมึงไม่ press วะมึงไม่กดดันวะเขาจะมีจังหวะของเขาเว้ย จังหวะที่เกาหลีครองบอลเกินครึ่งสนามไทยไม่ press เลยถ้าสังเกตไปนั่งย้อนดูไทยจะลงไปคุมโซนแล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยู่ในนั้น10คนแม่งแน่นแล้วไง ไม่จำเป็นต้องไปขยับเพื่อให้มีช่องมากขึ้นกว่าเดิม นี่คือแผนการที่ซ้อมมา จนสุดท้ายเว้ย เกาหลีแม่งเหมือน คนเมาอ่ะ คนนี้แม่งแบบไอ้เชี่ยเฮ้ยกูทำไงก็ไม่ได้ว่ะกูพยายามแล้วก็ไม่ได้กูพยายาม บุกแล้วก็ไม่ได้ยิงไกลแล้วก็ไม่ได้ยิงไกลก็ข้ามคาน โน่นนี่นั่นก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่ดีไปหมดแล้วอยากให้ดูอันนี้ ผมบอกเลยอันนี้ชัดเจนว่า สุภชัยต้องไปเมืองนอกครับ ลูกนี้น่าจะเกิดก่อนยิงตีเสมอ ลูกนี้คือลูกที่ชนาธิปยิงแป๊ก บอลมาจากริมเส้นผมอยากให้ดูพละกำลังแล้วก็ รูปร่างแล้วก็ความรวดเร็วอ่ะ คือถ้าเบียดกองหลังระดับดีกรีบุนเดสลีกากระเด็นได้อย่างเงี้ยไปเจลีก การันตี เก่งกว่านี้แน่ อีกหนึ่งภาพที่ให้เห็นก็คือจังหวะยิงของศุภณัฐนะครับ จริงๆถ้าไปดูในคลิปจะเห็นว่า คู่ประกบของศุภณัฐเนี่ยคือคิมมินแจนะคืออยู่ตรงเนี้ยนะฮะ ทีนี้เนี่ยแล้วคิมมินแจนี่มีเหลือบศุภณัฐนิดนึงด้วยว่าเห็นแล้วแหละว่ามันจะมา แต่ก็ยืนแบบก็กูก็ไม่เอาเหี้ยอะไรเหมือนกันอะ ประมาทอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นคลิปว่าประตูเกาหลีโลกกองหลังเกาหลีกากจนสุดท้ายมาโดน ศุภณัฐยิงนะครับสอดเข้ามานะครับคือเอาง่ายๆนะมึงเหม่อเหี้ยมึงเหม่อเลยเนี่ยเหม่อคิมินแจยืนขาตายเลยไว้อะไรเลย ก็ เรียบร้อยนะครับกองหลังไม่ดีนะครับอีกหนึ่งจุดที่เกาหลีไม่ค่อยดีคือโค้ชผมว่าโค้ชเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคแหละมาขัดตาทัพนะเข้าใจไม่มีแท็กติกอื่นนอกจาก โยนบอลให้ซอนเฮงมิน พอมันไม่มีแท็กติกอื่นไอ้เหี้ยกองหลังไทยยิ่งสมาธิดี แดกยาก ในชั่วโมงนี้นะในตอนนี้นะคือผมว่าอิชิอิเนี่ยน่าจะย้ำผมเคยพูดไปแล้วเมื่อไลฟ์ที่แล้วว่าถ้ายิงได้เนี่ยต้องเรียกกลับมาดึงสติกันอย่าไปโหมผมคิดว่าน่าจะเตือนกันแล้วแหละเราเลยไม่เห็นว่าไทยอ่ะพอยิงประตูตีเสมอปุ๊บไม่ไปบุกต่อเล่นเกมรับ10คนอยู่ในแดนหมดนี่คือต้องทำแบบนี้จริงๆกับอุซเบย์ก็ต้องทำแบบนี้นะ ผมอยากย้อนไปว่าถ้าเรามีชนาธิปในเอเชียนคัพผมว่าน่ากลัวเราจะน่ากลัวเพราะว่าเขาเป็นตัว key man สำคัญเลยใครอาจจะบอกว่าฟอร์มตกกับ BG โน่นนี่นั่นแต่เราดูเขาเห็นผมเห็นเขาเล่นทีมชาติเกมนี้ คือไม่มีไม่ได้ ผมบอกเลยไม่มีไม่ได้คือการให้บอลเขาน้ำหนักให้บอลหรือว่าการเคลื่อนที่ของเขามันดูเป็นประโยชน์กับ ทีมชาติไทยรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยอีกคนหนึ่งที่เล่นเด่นมากก็คือเช็คนะสุภโชค สารชาตินะผมรู้สึกว่า คลาสของเขาที่ญี่ปุ่นมันไม่แปลกเลยที่เขาเป็นตัวจริงแต่อยู่ที่เช็คแล้วแหละว่าจะพัฒนาฟอร์มตัวเองไปได้อีกขนาดไหน นะครับอีกคนหนึ่งที่ต้องชื่นชมคือสุพรรณทองสงอย่างที่บอกไปว่าผมคิดว่าเขาจะโดนไล่ออกตั้งแต่ช่วง ตอนไหนก็ไม่รู้ตอนไหนก็ได้ที่ มันจะไปสุ่มเสี่ยงฟาวล์อะแต่ว่าหลังจากที่ไปโดนใบเหลืองอะเขาก็ไม่มีฟาวล์พูดภาษาบ้านๆเลยคือไม่มีฟาวล์โง่ๆอีกเลยอะไม่มีฟาวล์แบบโฉงฉางเล่นโง่ๆเลยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า เจออีกนัดนึงเนี่ยได้ลุ้นเผลอๆได้ลุ้นชนะเลยแต่ไม่ต้องมาท้าเธอเฮียไม่ท้าเลยสัตว์ เสมอมาใจแม่งได้สัตว์เดี๋ยวแอคอาร์ตชนะเลยแต่ว่าอย่าพึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกที วันจันทร์เดี๋ยวผม preview วันจันทร์ว่าจะได้แบบอะไรยังไงนะครับ